คาโปซีซาลาตา
ชื่อดูเท่
<laughs> เท่มากแต่มันคือสลัดแตงโม
อ่า
เป็นสลัดแตงโมที่ใส่ชีสเฟต้าลงไปด้วย
เฮ้ย หวานหวานเค็ม
ใช่ซึ่งสลัดแตงโมจานเนี้ยมันถือว่าเป็นอาหารที่ใหม่และของชาวกรีกแต่ว่าจริงๆสลัดของเขาเมื่อก่อนอ่ะเขาจะใช้พวกมะเขือเทศมะกอกแตงกวาหัวหอมจะใช้วัตถุดิบพวกนี้มาทำสลัดคือแตงโมมาทีหลังแต่ว่าการที่เขาใส่แตงโมเพิ่มเนี่ยมันเพิ่งมาตอนช่วงศตวรรษที่ยี่สิบ
อ่าใหม่
ก็คือเขาอยากได้สลัดที่แบบ มีความหวานฉ่ำของแตงโมอะไรอย่างนี้
แบบสดชื่น
สดชื่นสดชื่นหน่อยกับที่เขาใส่คู่กับแตงโมในสลัดนี้ก็คือชีสเฟต้าชีสเฟต้ามันก็คือมันคือชีสที่ทำมาจากนมแพะหรือว่านมแกะหรือบางทีเขาก็ผสมทั้งสองนมเนี่ยเข้าด้วยกันแล้วทำออกมาเป็นชีสเฟต้านี้
ชื่อดูน่ากิน
น่ากินจริงคือไอรสสัมผัสของชีสเนี่ยมันจะมีความเค็มที่แบบนุ่มๆกับออกรสเปรี้ยวนิดหน่อยส่วนสีของชีสจะเป็นสีขาวๆ
น่าจะแบบเข้ากับผลไม้พวกแบบน้ำเยอะหวานๆได้แหละ
เออก็อาจจะตัดความหวานของแตงโมได้หน่อยหนึ่งทำให้มันกลมกล่อมขึ้นไงและที่มันมีสีขาวก็คือเขาใช้แบบเหมือนเป็นการหมักชีสเนี่ยหมักไว้ในเกลือ
ๆอ๋อมันเลยเค็มอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เลยมีความติดเค็มอยู่แล้วสีก็เลยออกมาเป็นสีขาวด้วย
อ่า
ซึ่งไอชีสเฟต้าเนี่ยมันเหมือนกลายเป็นชีสประจำชาติของชาวกรีกมันเป็นกระบวนการหรือว่านวัตกรรมหนึ่งของเขาเลยชีสเฟต้าเนี่ย
ของขึ้นชื่อเป็นของโอท็อปของกิก
โอท็อปโอท็อป
อาหารคู่ชาติ
ใช่ก็คือสลัดนี้ก็คือจะเป็นสลัดที่มีความหวานแตงโมมีความแบบเค็มๆของชีสแล้วก็ราดด้วยน้ำมันมะกอกทีหลัง แล้วไอ้แตงโมไอ้ภาพจำเรามันก็จะต้องกินในช่วงหน้าร้อนใช่ไหมไอ้สลัดเนี่ยเขาก็เลยฮิตกินในช่วงหน้าร้อนจริง
อ่าสดชื่นแหละ
ๆสดชื่นสดชื่น